กลับเข้าสู่รายการ Thailand Got Talent โดย Sunsilk และเรโซนาสนับสนุนทุกความสามารถครับ เวทีที่จะเปิดโอกาสให้กับทุกคนได้แสดงความสามารถอย่างแท้จริง แม้กระทั่งสาวประเภท 2
วันนี้จะมาโชว์อะไรครับ
บทกวี จาก หัวจิตหัวใจ ของผู้หญิง บทนี้ มีชื่อว่า น้ำตา ตัวแม่ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
กูอยู่ของกูดีๆมึงมาหลีกูทำไม กูอยู่ของกูนิ่งๆแล้วมึงมาปิ๊งกูทำไม กูอยู่ของกูเฉยๆมึงมาเสยกูทำไม กูอยู่ของกูคนเดียวนะกูก็อยู่ของกูคนเดียวกูได้ไปเชิญมึงเข้ามาเกี่ยวกับชีวิตกูตั้งแต่เมื่อไหร่ ใครใช้ให้โทรมาหามึงนั่นแหละเดินมาขอเบอร์ส่งเมสเสจว่าคิดถึงเธอมึงอย่าละเมอทำจำไม่ได้ เมื่อก่อนรับส่งทุกวันไม่เคยยั่นตี 3 ตี 4เดี๋ยวนี้บอกมารับหน่อยดิมึงบอกนั่งแท็กซี่ดีไหม
คือจะบอกว่า โทษนะครับดูแล้วไม่อยากดูต่อ
คือจะบอกว่าความตั้งใจดีค่ะอย่าไปท้อนะอย่าไปท้ออย่าคิดว่าเวทีนี้เป็นเวทีสุดท้ายมันมีอะไรที่ทำได้อีกเยอะค่ะไม่ใช่เวทีสุดท้ายแน่นอนทุกคนมันมีโอกาสที่จะทำให้ชีวิตตัวเองก้าวเดินต่อไปได้มีคนที่แย่กว่าเราเยอะไม่ต้องกลัวคนที่ไม่กล้าขึ้นมายืนบนเวทีนี้ยังอายอยู่ที่บ้านเนี่ยมีอีกเพียบ ตัวเองมายืนตรงนี้เนี่ยถือว่าเจ๋งมากแล้วอย่ายอมแพ้ชีวิตยังอีกยาวไกลค่ะ
ขอโทษนะครับไม่ผ่านครับ น้องเบนครับ
เอา สงสารนะ ก็เข้าใจเนาะแต่ก็ มันก็เป็นไปไม่ได้แต่ก็โอเคก็ต้องให้กำลังใจเขาแหละ